สวัสดีครับ พบกับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เนื้อที่ 20 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวานะครับ ที่ดินจะอยู่ที่ ตำบลกุดน้ำใสอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ใกล้ๆกับชุมชนกุดน้ำใสนะครับ ห่างไปจากชุมชนนะครับมาที่ดินประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จากที่ดินไปหนองผือนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามชุมชนกุดน้ำใสนะประมาณกิโลครึ่งนะครับ ก็ลำธารนะครับ คลองที่อยู่ท้ายที่ดินเนี่ยก็ไหลมาจากหนองผือนะครับ ผมทำให้มีน้ำตลอดปีเลยนะครับ อย่างหน้าแปลงที่ดินเรานะครับ ก็จะมีสระน้ำอยู่2บ่อนะครับ เป็นของเพื่อนบ้านนะครับ ก็เขาบอกว่าน้ำใต้ดินค่อนข้างดีนะครับ ก็มีน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นภาพมุมสูงคร่าวๆนะครับ ขนาดแปลงรูปทรงแปลงต่างๆนะครับ หน้ากว้างนะครับ 110 เมตรนะครับ ลึก 330 เมตรนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ท้ายที่ดินก็จะมีคลองนะครับ ซึ่งมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยที่ผมมาถ่ายอยู่ก็ประมาณช่วงกลางๆเดือนมีนานะครับ ท้ายที่ดินก็ยังมีน้ำที่ ไหลมาจากลำคลองนะ มาจากหนองผือนะครับ หนองผือก็จะมีน้ำที่ไหลมาจากบึงละหารอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ราคานะครับจะอยู่ที่ไร่ละ 129,500 บาทนะครับ ราคายกแปลงก็จะอยู่ที่ 2,620,000 บาทครับ ภายในที่ดินนะครับ 80% ของที่ดินนะปลูกพวกอ้อยพวกมันนะครับ แล้วก็โซนด้านหน้าก็ปลูกพริกนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ปลูกพริกส่งเข้าไปในเมืองชัยภูมินะครับ รู้สึกว่าจะส่งแมคโครบิ๊กซีนะครับ แล้วก็ส่งตลาดสดพวกโลตัสนะครับ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 203 เมตรนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ก็สามารถปลูกผักได้ทั้งปีนะครับ ส่งเข้าไปในเมืองนะครับ แปลงนี้นะครับห่างจาก ทางหลวงหมายเลข 201 นะครับ เส้นชัยภูมิสีคิ้วนะครับ ประมาณ 900 เมตรครับ ห่างจาก 3 แยกหนองขาม หรือว่าตรง 3 แยกชัยภูมิสีคิ้วนะครับ 3.5 กิโลเมตรครับ ห่างจากเทศบาลจัตุรัสนะครับ 900 เมตร แล้วก็ห่างจาก แยกหนองบัวโคกนะครับ ที่จะไป ด่านขุนทดหรือว่าจะวิ่งเข้าโคราชนะครับ ประมาณ9ประมาณขออภัยครับ ประมาณ 12 กิโลเมตรครับ ที่ดินด้านหน้านะครับ สูงเสมอถนนครับ ด้านหลังก็ slope ต่ำลงแค่นิดหน่อยนะครับ ถ้าตรงไปด้านหน้าเราตรงนี้นะครับ จะไปชุมชนกุดน้ำใสนะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นทางสัญจรนะครับของชาวบ้านนะครับของเพื่อนบ้าน อ๋อลืมแจ้งไปนะครับ แปลงนี้ห่างจากเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับ ประมาณ 57 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเทศบาลนครราชสีมานะครับ ประมาณ 65 กิโลเมตรครับ แนวเขตทั้งสองฝั่งค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีเสาปูนนะครับอยู่ทั้ง 4 มุมเลยนะครับอ๋อทั้ง 2 มุมด้านหน้าครับ ด้านหลังผมเดินไปเช็คแล้วยังไม่เห็นเดี๋ยว ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่วางมัดจำแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอารางวัดออกมาสอบเขตให้ฟรีครับผม ถนนด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่เข้าไปด้านข้างที่ดินนะครับ ไม่ได้กินเนื้อที่ที่ดินเรานะครับ เป็นของแปลงข้างเคียงนะครับ แปลงนี้นะครับเข้าออกได้หลายทางนะครับผม ทั้งมาจากชุมชนกุดน้ำใส หรือว่าจะมาจากตรงแยกหนองขามหรือว่าแยกสีคิ้วนะครับ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะครับ สามารถโทรติดต่อกับเจ้าของที่ได้โดยตรงเลยนะครับ ชื่อคุณชรนะครับ ส่วนเบอร์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็แปลงนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ